สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งครับ เมนูรักพิชิตใจราชา หรือ Bon Appétit Your Majesty
อ๋อ ค่ะ เรื่องนี้
ใช่ครับ คือดูเผินๆก็แนวถนัดเกาหลีเลย อาหารน่ากิน โรแมนติก ย้อนยุค
ใช่ค่ะ ครบสูตร
แต่พอเราไปเจอข้อมูลบทความที่เขาวิเคราะห์เรื่องนี้เอ่อพบว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าเบื้องหลังความน่ารักกุ๊กกิ๊กระหว่างเชฟสาวยุคปัจจุบันกับกษัตริย์โชซอนนะคะ มันมีเอ่อการอ้างอิงถึงบุคคลจริง เหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์เกาหลีที่แบบเข้มข้นมาก
ครับ
โดยเฉพาะตัวกษัตริย์ในเรื่องนะคะ ที่อิงมาจากกษัตริย์องค์หนึ่งที่ได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุด เป็นทรราชตัวจริงเลยในประวัติศาสตร์โชซอน
เดี๋ยวนะครับ จากเรื่องรักๆ กลายเป็นเรื่องทรราชไปได้ยังไงครับเนี่ย
นั่นนะสิคะ
โห น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยครับว่าซีรีส์ rom-com เรื่องนี้เนี่ย มันไปเกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์ด้านมืดของเอ่อยอนซันกุนดายังไง
ค่ะ ก็ให้เพื่อให้เห็นภาพเดียวกันนะคะ เราลองดูพล็อตหลักคร่าวๆก่อน คือตัวเอกเป็นเชฟสาว ยอนจียอง เก่งมากจากยุคปัจจุบัน
ครับผม
แล้วก็จับพลัดจับผลูย้อนเวลาไปยุคโชซอน แล้วต้องไปทำอาหารให้กษัตริย์ ที่ในเรื่องชื่ออีฮอนหรือยอนฮิกุล
อ่าฮะ
ซึ่งขึ้นชื่อเลยว่าลิ้นรับรสเนี่ยสุดยอดแต่ว่าอารมณ์ก็คือแปรปรวนมาก เดาใจยากอำนาจเยอะ
ครับนำแสดงโดยอิมยุนอากับอีชามิน เคมีก็ดูดีตามสไตล์ซีรีส์แนวนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วตรงไหนครับที่มันเชื่อมไปถึงประวัติศาสตร์จริง
ก็ตัวละครกษัตริย์อีฮอนหรือยอนฮีกุลเนี่ยแหละค่ะ ที่บทความต้นทางชี้เลยว่า ไม่ใช่ตัวละครที่แต่งขึ้นมาลอยๆ นะ
อ๋อ
แต่เป็นการเอาพระราชประวัติบุคลิกบางส่วนของกษัตริย์ยอนซันตัวจริงมาตีความใหม่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ที่ซีรีส์ใช้ชื่ออีฮอนหรือยอนฮีกุลแทนที่จะเป็นยอนซันกุลตรงๆ ก็อาจจะเป็นเทคนิคปกตินะ
ใช่ค่ะค่ะ
เพื่อให้มีอิสระในการเล่าเรื่องมากขึ้น หรือสร้างความต่างนิดหน่อยจากบุคคลจริง
ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยในการสร้างงานอิงประวัติศาสตร์ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ากษัตริย์ในเรื่องคือภาพสะท้อนของยอนซันกุล คำถามต่อมาก็คือ แล้วยอนซันกุลตัวจริงในประวัติศาสตร์ล่ะ เป็นใคร ทำไมถึงได้ชื่อว่าโหดร้ายขนาดนั้น
นั่นสิครับ ผมก็เคยได้ยินชื่อนี้ผ่านๆนะ ในซีรีส์เรื่องอื่นบ้าง แต่ภาพจำก็แบบเลือนลางๆ รู้แค่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ กษัตริย์ยอนซันนี่เป็นกษัตริย์องค์ที่ สิบ ของราชวงศ์โชซอนนะคะ ครองราชย์อยู่ประมาณ สิบสอง ปี คือช่วง หนึ่งสี่เก้าสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหก
ครับ
แต่สุดท้ายก็ถูกรัฐประหารโค่นล้มออกจากบัลลังก์ไป ซึ่งก็เอ่อถือเป็นจุดจบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับกษัตริย์
แล้วอะไรล่ะครับ วีรกรรมอะไรที่ทำให้ได้ฉายา ทรราชที่โหดร้ายที่สุด มีบันทึกอะไรเด่นๆบ้างครับ
ตามบันทึกต่างๆนะคะ ภาพลักษณ์ของยอนซันกุลนี่ค่อนข้างจะไปทางลบมากๆเลย ว่ากันว่าพระองค์มีนิสัยแบบเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อรั้นมากๆ หลงอำนาจ มัวเมาในความสุขส่วนตัว
อืม
แล้วที่สำคัญคือการลงโทษคนที่ขัดขวางหรือแม้แต่คนที่มีเรื่องกันมาก่อน ไม่ว่าจะกับพระองค์เองหรือคนใกล้ชิดคือแบบรุนแรงมากไร้ความปราณีสุดๆ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าโหดร้ายขนาดไหน
มีค่ะ มีเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้แล้วก็เป็นที่พูดถึงเยอะเลย เช่น การสั่งขุดศพขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ตายไปแล้วนะคะ
โห ขุดศพเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขุดขึ้นมาทำลายหรือเอามาประจานซ้ำ คือในสังคมของจือที่เขาให้ความสำคัญกับการเคารพบรรพบุรุษมากๆ เนี่ย การทำแบบนี้ถือว่าป่าเถื่อนสุดๆ ลบหลู่เกียรติอย่างร้ายแรงเลย
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วครับ
ยังมีค่ะ เหตุการณ์สำคัญที่เป็นเหมือนตราบาปใหญ่เลย ก็คือการสังหารหมู่ปราดครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ครับ
ค่ะ เกิดขึ้นหลังจากที่ยอนซันกุลรู้ความจริงเรื่องการสิ้นพระชนม์หรือการถูกขับไล่ของพระมารดาคือพระมเหสียุน
ครับผม
ที่เชื่อว่าถูกเหล่าขุนนางใส่ร้ายจนต้องโทษ ยอนซันกุลก็เลยล้ำแค้นครั้งใหญ่ สั่งประหารชีวิตขุนนางบัณฑิตไม่ใช่แค่ตัวคนเดียวนะคะ
ครับผม
ทั้งครอบครัวญาติพี่น้องที่เกี่ยวข้อง โดนหมดเลย ว่ากันว่าเกินร้อยชีวิต
โห นี่มันคือการใช้อำนาจล้างแค้นส่วนตัวเต็มๆเลย
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องสั่งเกณฑ์หญิงสาวสวยๆทั่วประเทศเลยนะ เข้ามาเป็นนางรำ นางบำเรอในวังเป็นพันๆคน
ครับ
ดัดแปลงพวกสถานศึกษา วัดวาอาราม ให้กลายเป็นที่เริงรมย์ส่วนตัว ใช้งานแผ่นดินฟุ่มเฟือยมาก ละเลยเรื่องบ้านเมืองไปเลย
อืม
จนขุนนางราษฎรเดือดร้อนกันไปทั่ว ความไม่พอใจมันก็สะสมมาเรื่อยๆค่ะ
ฟังดูแล้วก็ไม่แปลกใจเลยครับกับฉายาทรราช ทีนี้พอกลับมาที่ซีรีส์เมนูรักพิชิตใจราชา ที่เรารู้แล้วว่ากษัตริย์อีฮอนเนี่ยอิงมาจากยนสันกุลคนนี้
ค่ะ
ซีรีส์เขาจัดการกับภาพลักษณ์นี้ยังไงครับ เล่าตรงๆตามประวัติศาสตร์เลย หรือว่าบิดไปทางไหน
นี่แหละค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลย และเป็นหัวใจของบทความที่เรามาคุยกันวันนี้ คือซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เดินตามสูตรเดิมๆ
ครับ
ที่จะเสนอแต่ด้านมืด ความโหดร้ายอย่างเดียว แต่เขาพยายามใส่มิติ หรือเหตุผลเบื้องหลังความเป็นทรราชเข้าไปด้วย
อ๋อ
ทำให้ตัวละครกษัตริย์อีฮอนในเรื่องมันมีความซับซ้อนทางอารมณ์มากขึ้น
หมายความว่าแทนที่เราบอกว่าโหดร้ายก็พยายามจะอธิบายว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นมีปมอะไรในใจหรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซีรีส์พยายามจะฉายภาพให้เห็นถึงความโดดเดี่ยว ความกดดัน หรืออาจจะมีบาดแผลในใจบางอย่างที่อาจจะเป็นต้นตอของพฤติกรรมที่ดูแข็งกร้าว อารมณ์ร้อนของอีฮอน
อืม
ทำให้คนดูอาจจะรู้สึกสงสารหรือเห็นใจตัวละครนี้ได้บ้าง ไม่ใช่แค่เกลียดหรือกลัวอย่างเดียว
มันก็เป็นการตีความที่ท้าทายเหมือนกันนะครับ การพยายามหาความเป็นมนุษย์ในตัวทรราชเนี่ย มันเหมือนการเดินบนเส้นบางๆเลย
ใช่ค่ะ
ระหว่างการให้มิติกับการเอ่อลดทอนความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์
เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ ค่ะ แล้วจุดที่น่าสังเกตอีกอย่างที่บทความชี้ให้เห็นนะคะ คือช่วงเวลาที่ซีรีส์เลือกเปิดเรื่อง
ครับ
ซีรีส์บอกว่าเหตุการณ์เริ่มในปีที่ สิบ แห่งรัชสมัยยอนฮีกุล ซึ่งถ้าเราเทียบกับประวัติศาสตร์จริง มันจะตรงกับปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ พอดีเป๊ะเลย
ปี หนึ่งห้าศูนย์สี่ ปีเดียวกับที่เกิดการสังหารหมู่ปราดครั้งใหญ่นี่ครับ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่
ไม่บังเอิญแน่ค่ะ การเลือกปี หนึ่งห้าศูนย์สี่ เป็นจุดสตาร์ทนี่สำคัญมาก เพราะตามประวัติศาสตร์นี่คือปีที่ยอนซันกุลได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับพระมารดา
ๆ ครับ พระมเหสียุน
ใช่ค่ะ และเป็นปีที่ความโกรธแค้นมันปะทุออกมา จนนำไปสู่การกวาดล้างครั้งใหญ่ การที่ซีรีส์เริ่มเรื่องในปีนี้ ก็เหมือนส่งสัญญาณว่าเรากำลังจะได้เห็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละคร
อืม
ที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์สังหารหมู่นี้ แล้วซีรีส์ก็อาจจะนำเสนอมุมมองต่อเหตุการณ์นี้ที่มันต่างออกไปจากที่เราเคยรู้ก็ได้
โอ้ นี่มันซับซ้อนกว่าที่คิดตอนแรกเยอะเลยนะครับ การเอาเรื่องจริงมาตีความใหม่แบบนี้ มันเหมือนกำลังตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์กระแสหลักเลยนะ
ถูกต้องค่ะ บทความวิเคราะห์ชี้ว่าซีรีส์เรื่องนี้กล้าที่จะแตะแนวคิดที่ว่าประวัติศาสตร์มักถูกเขียนโดยผู้ชนะ
ครับ
หรือถ้ามองกลับกันคือ ผู้พ่ายแพ้ไม่มีโอกาสได้เขียนประวัติศาสตร์ของตัวเอง ยอนซันกุลเป็นกษัตริย์ที่ถูกโค่นล้ม บันทึกเกี่ยวกับพระองค์ส่วนใหญ่ก็มาจากฝ่ายตรงข้าม
อืม จริงด้วยครับ
หรือคนที่ต้องการสร้างความชอบธรรมให้กับการรัฐประหารครั้งนั้น การที่ซีรีส์พยายามจะใส่เหตุผล เพิ่มมิติ หรือสร้างความเข้าใจใหม่ให้กับตัวละครที่ถูกตราหน้าว่าเป็นทรราชเนี่ย ก็เลยเป็นการท้าทายเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่เราคุ้นเคยกันมา
ซึ่งต่างจากซีรีส์หรือหนังเกาหลีเรื่องอื่น ๆ ที่เคยพูดถึงยอนซอนกุล ที่ผมเคยเห็นผ่านๆตามมาส่วนใหญ่จะเน้นความโหดเหี้ยม ความวิปริตตามบันทึกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเลย คือตอกย้ำภาพทรราชที่โหดร้าย บ้าอำนาจ หมกมุ่นกามารมณ์ชัดเจนมาก
ครับ
แต่เมนูรักพิชิตใจราชาเลือกที่จะฉีกแนวออกไป ซึ่งมันก็สะท้อนความกล้าความเปิดกว้างของวงการบันเทิงเกาหลีเหมือนกันนะคะ
ครับ
ที่กล้าหยิบเอาประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะส่วนที่อาจจะละเอียดอ่อน มาตีความนำเสนอในมุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ได้ตรงกับตำราเป๊ะ
มันก็จริงนะครับ ประวัติศาสตร์มักจะมีมุมเดียวที่ถูกบันทึกไว้เด่นชัด แล้วการที่สื่อสมัยใหม่เข้ามาเล่นกับมุมมองอื่น หรือพยายามเติมช่องว่างทางความรู้สึก มันก็ทำให้เราคนดูฉุกคิดได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ว่าเรื่องที่เราเคยรับรู้มาตลอด มันครบทุกด้านแล้วจริงหรือเปล่า
ค่ะ มันการเปิดบทสนทนาที่น่าสนใจ ทำให้ผู้ชมอาจจะไม่ได้แค่อินกับเรื่องรักๆ ใคร่ๆ อย่างเดียว แต่อาจจะเกิดความสงสัย อยากรู้ อยากกลับไปค้นประวัติศาสตร์จริง ๆ เพิ่มเติมด้วย
ครับผม
ทีนี้กลับมาที่เรื่องจริงกันต่อ หลังจากที่ยอนซันกุลก่อเรื่องต่างๆ ไว้เยอะแยะ สุดท้ายแล้วชะตากรรมของพระองค์ในประวัติศาสตร์เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ หลังจากสร้างความเดือดร้อนไปทั่วแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อ
ค่ะ ก็หลังจากที่การปกครองของยอนซันกุลสร้างความเดือดร้อนความไม่พอใจไปทั่ว ในที่สุดปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหก กลุ่มขุนนาง นักปราชญ์คนที่ได้รับผลกระทบ หรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์บางส่วนที่รอดชีวิตมาได้
ครับ
ก็รวมตัวกันก่อการรัฐประหารขึ้นค่ะ แล้วก็สำเร็จด้วย บุกเข้ายึดวัง ควบคุมสถานการณ์ได้ บังคับให้ยอนซันกุลสละราชบัลลังก์
แล้วใครขึ้นมาแทนครับ
ผู้ที่ได้รับการสนับสนุนให้ขึ้นครองราชย์ต่อ ก็คือเจ้าชายจินซองค่ะ ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างมารดาของยอนซันกุล
อ๋อ
หรือที่เรารู้จักกันในพระนามกษัตริย์ชุงจงนั่นเองค่ะ
ครับผม กษัตริย์ชุงจง
ส่วนตัวยอนซันกุลเองก็ถูกปลดจากตำแหน่งกษัตริย์ ถูกลดสถานะลงเป็นแค่เจ้าชายยอนซัน คือคำว่ากุลแปลว่าเจ้าชาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถูกเนรเทศไปเกาะคังฮวา ก่อนจะสิ้นพระชนม์ในอีกไม่กี่เดือนต่อมา
แปลว่าในทางประวัติศาสตร์ยอนซันกุลก็กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการปกครอง ไม่ได้รับการยอมรับในฐานะกษัตริย์อีกต่อไปเลย
ถูกต้องค่ะ ชื่อของพระองค์มักจะถูกบันทึกคู่กับคำว่าทรราชอยู่เสมอ และที่สำคัญคือในบันทึกประวัติศาสตร์หลาย ๆ ฉบับนะคะ มักจะมีคำในวงเล็บต่อท้ายพระนามว่าเพจู
เพจู
ค่ะ ซึ่งแปลว่าถูกขับไล่
อ่า
หรือถูกถอดถอน เป็นการตอกย้ำสถานะที่ไม่ได้รับการยอมรับ แล้วก็จุดจบที่ไม่น่าจดจำของพระองค์เลย
คำว่าจะถูกขับไล่ตอนท้ายนี่มันทรงพลังมากนะครับ มันไม่ใช่แค่บอกสถานะทางการเมือง แต่เหมือนเป็นตราประทับทางประวัติศาสตร์ที่ลบไม่ออกเลยอะ
ใช่ค่ะ แรงมาก
พอรู้แบบนี้แล้วยิ่งอยากรู้เลยครับว่าซีรีส์เมนูรักพิชิตใจราชา ที่อุตส่าห์ปูเรื่องสร้างมิติให้ตัวละครอีฮอนมาขนาดนี้ เขาจะพาตัวละครนี้ไปจบแบบไหน จะกล้าเล่าต่างจากประวัติศาสตร์จริงไหม หรือจะตีความคำว่าถูกขับไล่นี้ในมุมมองใหม่ ๆ หรือเปล่า
นั่นคือคำถามใหญ่ที่บทความต้นทางทิ้งท้ายไว้เลยค่ะ แล้วก็น่าติดตามมากๆว่าซีรีส์จะกล้าพอไหมที่จะให้ตอนจบที่แตกต่างออกไป หรือจะหาทางลงให้ตัวละครนี้ยังไงที่ยังเคารพข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่ก็ยังคงมุมมองที่ซีรีส์สร้างมาตั้งแต่ต้น
ครับ
คำว่าถูกขับไล่ในบริบทของซีรีส์อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่การถูกไล่ออกจากบัลลังก์จริง ๆ ก็ได้นะคะ
อืม
อาจจะหมายถึงการถูกขับไล่ทางอารมณ์ การถูกผลักไสให้โดดเดี่ยว หรือการไม่ได้รับการยอมรับในตัวตนที่แท้จริงอะไรแบบนี้
แล้วการตีความแบบนี้ของซีรีส์มันจะส่งผลกระทบต่อมุมมองของคนดูที่มีต่อยอนซันกุลจริง ๆ ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันอาจจะทำให้คนรุ่นใหม่ มองยอนซันกุลเปลี่ยนไปเลยก็ได้
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงพลังของสื่อบันเทิงเหมือนกันนะ ในการเอ่อ shaping ความเข้าใจหรือมุมมองต่ออดีต
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เลยพิเศษตรงที่ไม่ได้เป็นแค่ rom-com ทำอาหารทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานเรื่องรัก อาหาร ประวัติศาสตร์ด้านมืด แล้วก็การตีความตัวละครที่ซับซ้อนอย่างกล้าหาญ
อืม
มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า แม้แต่คนที่ประวัติศาสตร์ตัดสินไปแล้ว ก็ยังสามารถถูกนำมาพิจารณาใหม่ หรือถูกตั้งคำถามถึงความเป็นมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ได้ ผ่านเลนส์ของงานสร้างสรรค์
เหมือนเป็นการเปิดประตูให้เราตั้งคำถามกับความจริงที่ถูกบันทึกไว้นะครับ ว่ามันอาจจะมีหลายด้าน มีเหตุผลซับซ้อน หรือมีเรื่องราวเบื้องหลังที่เราอาจไม่เคยรู้ซ่อนอยู่ก็ได้
ใช่ค่ะ สื่อแบบนี้สามารถเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะกระตุ้นความสนใจให้คนดูอยากค้นคว้าเพิ่ม อยากทำความเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ให้ลึกขึ้น ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันมา
ครับ
แล้วก็ยังชวนให้เราลองมองคนในอดีตด้วยสายตาที่พยายามจะเข้าใจมากขึ้น แทนที่จะตัดสินแค่ด้านเดียว
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปเป็นข้อคิดสุดท้ายที่เราได้จากการเจาะลึกเรื่องนี้ ให้กับผู้ที่กำลังฟังอยู่ได้ไหมครับ ว่านอกจากความบันเทิงเกร็ดประวัติศาสตร์แล้ว มีอะไรให้เราได้คิดต่อยอดไปอีกบ้าง
อืม ดิฉันคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อก็คือ การตั้งคำถามถึงความเป็นมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำต่างๆ ในประวัติศาสตร์นะคะ
ครับผม
แม้แต่กับการกระทำของคนที่ถูกจารึกว่าเป็นทรราช การพยายามมองให้ลึกลงไปกว่าแค่เปลือกนอก หรือการกระทำที่ถูกบันทึกไว้ด้านเดียวเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นการแก้ต่างหรือลบล้างความผิดนะคะ
ครับ เข้าใจครับ
แต่มันอาจจะช่วยให้เราเห็นภาพความซับซ้อนของปัจจัยต่างๆ ที่หล่อหลอมคนคนหนึ่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจ บาดแผลในอดีต แรงกดดัน หรือแม้แต่ธรรมชาติของมนุษย์เอง